สวัสดีครับ
เริ่มเลย
พวกเรา purpeech นะครับ
อืม
ปีนี้เราได้รับรางวัลของ New Wave นะครับในหมวดของ New Wave ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนไม่มีไม่คิดว่าจะมีโอกาสแบบนี้ ไม่คิดจะได้รู้สึกแบบนี้บนเวทีนะครับ
เออ
แต่วินาทีที่ประกาศเป็นชื่อเรา อุ้ยแล้วเราได้อย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างแต่ละคน
ถ้า ถ้าเอาจริงเมื่อกี้เป็นรางวัลแรกที่วงวงนี้เคยได้ตั้งแต่สร้างขึ้นมาแล้วเป็นรางวัลแรกที่เราได้เข้าชิงแล้วครั้งแรกแล้วก็ได้เข้ามาเป็น
อ่า
New Wave of the Year ครั้งแรกก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็คง
แต่มัน อืมมันเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะแบบ GuitarMag อะตั้งแต่เด็กอะเออ
ใช่ครับ
ที่จริงก่อนขึ้นเวทีก็รู้อยู่แล้วแหละแต่
เอ้ย
เรามั่นใจเลยเห
เอา
แต่
เบา
รอว่าเราได้
แต่แต่พอแต่พอถึงบรรยา
อ๋อเป็นรายคนไปนะครับ
อ๋อ
แต่พอถึงบรรยากาศบนเวทีมันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดไว้ครับ
อ่า อ่า
มันเป็นยังไงคะมันเป็นยังไง
มันเป็นอะไรที่แบบ
พูด พูดไม่ออก
มันเรารู้ว่าจะได้รับสิ่งนี้ แต่ได้รับเกินกว่าที่เราได้คิด
อ่า
ณตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยไหม
ใช่ครับ
ดูยังตื่นเต้นอยู่
น้ำตาแตกเลยครับตอนแรก
ทำไมพี่ไม่รู้ว่าเราจะได้
เออพี่ก็ไม่รู้นะ
พี่ก็ไม่รู้
พี่ยังบอกเจมส์อยู่
มันมันดูเหมือนมีอะไรแต่ผมคิดว่าพี่ชายจะร้องไห้ครับ แต่
เออ
มันกลายเป็นผมซะเอง ตื้น
เรา
แต่ว่าแต่ณ
ตันมาก
เราสร้างวงอันเนี้ยมากี่ปีถึงได้รางวัลนี้
ตอน
เอาจริงๆอ่าระยะเวลาในการสร้างวงก็คือสั้นมากครับประมาณสามปี
เออ
แต่เราเรามีระยะเวลาของการเป็นเพื่อนด้วยกันมากกว่าสามปีครับประมาณเกือบสิบปีเลย
เออ อ่า
แต่ว่าเพลงเราเติบเติบโตเร็วมากคือตอนนี้เพลงเราก็คือฮิตเราก็เพิ่งแบบเออมีคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มไปด้วย
ก็เลยเข้าใจกัน ใช่ครับ
อืม
ยังไงบ้างคะวันนั้นแฟนๆมาร้องก็เห็นว่าเราแบบถ้าน้ำตาจะแตก
ใช่
ขอบคุณมากครับ
อบอุ่นมากครับ
เพลงฮิตที่สุดของเราเพลงอะไรเนี่ยโชว์สักท่อนหนึ่งสิ
เพลงฮิต
แบบว่าเราฮิต
ฮิตทุกเพลงค่ะ
ฮิตสุดๆอะไรเงี้ยอะ
น้องบอกฮิตทุกเพลง
โชว์หนึ่งเพลงสด
นี่คือเสียงกระซิบของหัวใจจากคนที่คอยอยู่เรื่อยไปความหมายของความห่วงใยอาจทำให้ใจของเราห่างกันวันที่เข็มของนาฬิกาหยุดเดินตามหากันอยู่วันนั้น จากตรงนี้ไม่มีฉันก็แค่หวังให้เธอพบคนที่ด
ๆเอ้
ี
ยรู้แล้วไหมครับทำไมถึงได้รางวัลนี่ มันเป็นแรงผลักดันให้เราแบบว่าพัฒนาผลงานต่อไปเรื่อยๆไหมครับ
อ่า
รางวัลนี้
มากๆ
เป็น motivation เป็นแรงขับเคลื่อนให้เรานะครับ และรางวัลนี้ผมขอมอบให้ทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
เพลงเรานี่คือดังมากใน TikTok เลยนะ
ครับขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวรอผลงานต่อไป
อ่าโอเค
ค่ะ
เอาฝากแฟนๆติดตามผลงานเราหน่อยนะฮะที่ไหนได้บ้างครับ
ก็สามารถติดตามพวกเรา purpeech ได้ที่ทุกโซเชียล
โอ้ย
แพลตฟอร์มเอาใหม่นะครับ สามารถติดตามพวกเราได้ทุกโซเชียลแพลตฟอร์มเลยก็พิมพ์ว่า purpeech พวกเราผมเจอ ก็จะมีผลงานอะไรออกมาใหม่ๆให้ทุกคนได้
ไม่มี โอเคครับเก่งมากทุกคน
ครับ
ครับ
ทั้งหมด ของพี่เฟิร์ส What the Duck ครับ